รอกันทั้งอำเภอนะครับท่านผู้ชมมาแล้ว
อืม ค่ะ
เลขพระบนเขางวดที่ผ่านมานี่ เลขพระบนเขากดติดตามเลยกดติดตามแนวทางวันนี้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปเนาะแนวทางมาแล้วนะครับ
อืม ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นิวค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ท่านผู้ชมรอคอยกันเยอะเนาะเพราะว่า
ค่ะ โทรหาแต่เช้าเนาะ
แอดมิน อ่านะครับผมแอดมินนะครับมีแนวทางของ พระบนเขาจะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับผม
ค่ะ
แนวทางของพระบนเขาหรือว่าอาจารย์บนเขานั่นแหละครับผมเนาะ นะครับท่านอยู่บนเขามีคนโทรมาถามนะท่านอยู่บนท่านอยู่บนเขาหรือเปล่าแอดมินถูกครับผมอยู่บนเขาเนาะ
ค่ะ อืม
นะครับคล้ายๆกับฤาษีท่านไปปฏิบัตินะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับท่านไปปฏิบัติก็
ค่ะ
สำหรับแนวทางในงวดที่ผ่านมา เจ็ดแปดศูนย์เก้านะครับ
อืม
อันนี้เป็นแนวทางในงวดที่ผ่านมาย้อนหลังนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้ในงวดที่ผ่านมาเอาให้ดูหลักฐานเก่าเอาให้ดูนะครับ
ค่ะ ว่าว่าเข้าจริงๆเนาะ แต่ว่าได้ลงคลิปเทื่อเดียวนะคะ
ใช่ ครับผมก็คือแม่ดวงเป็นคนเป็นสะพานบุญแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้แอดมินทำหน้าที่แบ่งปันให้กับท่านผู้ชมหลังจากวันนี้เป็นต้นไปแอดมินทำหน้าที่แบ่งปันให้กับท่านผู้ชมตั้งแต่วันนี้เลย
ค่ะ เพราะว่า
นะครับยันโค้งสุดท้ายเลยนะครับ
เออ เพราะว่าแม่ดวงไปเที่ยวนะคะ
อ่านะครับผม
คนแบ่งปัน เอาแนวทางมาจากปู่ก็จะเป็นแอดมินแทนเนาะ
ใช่ผมแต่ว่าตรงๆปกตินะตรงๆก็ผ่านแอดมินอยู่แล้วเพียงแต่ว่าให้แม่ดวงเป็นคนพูดให้เฉยๆนะครับเลขนิดเดียวเจ็ดแปดงวดก่อนแปดแปดตัวเดียวงวดนี้เจ็ดแปดเออคิดดูดินะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือว่า เจ็ดแปดสองศูนย์เก้าออกทั้งบนทั้งล่างนะครับผมถือว่าไม่ธรรมดาเลยเลขมีสองหางออกบนล่างเลยเออ
ค่ะคน เออ คนรอเยอะเลยเนาะค่ะเนาะ
รอเยอะนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็เมื่อเช้าก็โทรมาหลายท่านเนาะ มาถามได้ละบ่เนาะค่ะเนาะ
อ่า อ่าครับนั่นแหละวันนี้เป็นวันที่ท่านผู้ชมรอคอยกันเยอะได้มาแล้วนะครับสำหรับเลขพระบนเขานะครับก็คือหลังจากนี้รูปหน้าปกรูปหน้าปกจะเป็นหน้าของแอดมินนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าคลิปก่อนเนี่ยจะเป็นรูปของแม่ดวงนะครับผมเนาะหลังจากที่อยู่กันสองคนรู้สึกว่าดวงดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เออจริงนะ
เข้าสามตัวเลยเนาะ
เออนะครับผม
ค่ะ
ก็มันอาจจะเป็นที่ดวงแอดมินกับดวงเจ๊น้องแอดมินแอดมินน้องค้ำกันอยู่นะครับอืมดวงค้ำกันอยู่นะครับก็รู้สึกว่าดวงดีตั้งแต่ลงมาอยู่นางรองลงมาอยู่บุรีรัมย์ดวงดีมาตลอดนะครับผมอันไหนไม่เป็นตาได้ก็ได้มันไม่เป็นตามีก็มีนะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ค่ะ ดวงดีในด้านการงานเนาะ เพราะว่าเราหาแนวทางให้
อืม
เอฟ ซี นี่ก็เข้าเข้าเกือบทุกอาจารย์เลยนะคะเข้าเยอะ
ใช่ ใช่ดวงดีในด้านการงานนะครับโชคลาภก็มีมั่งแต่ว่าไม่ได้มีทุกงวดอย่างงวดที่ผ่านมาก็พอได้อยู่พอได้ค่าน้ำมันเนาะมีท่านผู้ชมถามอยู่ดีใจกับแอดมินเนาะบอกว่าเออดีใจด้วย
ค่ะ ค่ะ
ดีใจด้วยเอาแมวมันลง
ค่ะ
<laughs> ครับดีใจด้วยว่านะครับถูกแนวทางของของปู่พระบนเขาเนี่ยครับผมเพราะว่าก็ค่อนข้างที่ชอบแนวทางของท่านด้วยที่ท่านให้มานะครับเจ็ดแปดสองก็ชอบอยู่นะนะครับผมส่วนตัวก็ชอบอยู่เพราะว่ามันเป็นเลขที่แอดมินนี่ชอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับผมแล้วท่านให้มามันก็มาตรงพอดีนะครับผมก็เลยว่างวดนี้ก็ ไม่รู้ว่ายังไงแอดมินจะลองลงทุนดูไหมนะครับผมไม่อยากจะเอาดวงนี่ไปขัดท่านผู้ชมสักเท่าไหร่เนาะนะครับยังไงท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ
เมื่อเช้านี่โทรมากันหลายท่านมากเลย ตามหรือยัง ตามหรือยังเนาะค่ะเนาะ
เออนะครับผมให้กดติดตามเอาไว้นะครับเวลาแอดมินลงคลิปใหม่ๆไปเนี่ยจะได้ไม่พลาดแนวทางของทางช่องเนาะ
อืม ค่ะ
มันจะมีอีกหลายอาจารย์เลยที่แอดมินเนี่ยยังไม่ได้ไปหายังไม่ได้ไปตามแนวทางเนาะเพราะว่ามัน
เข้าหลายอาจารย์บ่ค่ะพี่นิว
เข้าเยอะอยู่นะครับผมหลายท่านมากเลยอาจารย์แล้วก็เข้าสองตัวสามตัวหลายท่านเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับมา
อืม ค่ะ
มามีเลขอาจารย์มานะครับเลขอาจารย์พระบนเขาแล้วก็เลขความฝันเลขความฝันเม็ดเดียวเลยของแอดมินฝันเมื่อคืนเนี่ย
อืม
จักเป็นยังไงไม่รู้ฝันเนาะ
หลังจากได้เลขอาจารย์มาจังฝันหรือว่าฝันก่อนได้เลขอาจารย์ค่ะพี่นิว
หลังจากได้เลขอาจารย์มา
โอ้
ฝันเมื่อคืนเนี่ยหรือมันจะอยู่แล้วพ่อเนาะ
อืมหรือว่าเลขอยู่บ่
เออมันจะอยู่แล้วหรือเปล่าวะ
ฝันดีบ่ค่ะ
ฝันดี
อื
ฝันดีนะครับผมเดี๋ยวเราความฝันก่อนเนาะ
ม ค่ะ
ฝันว่าเห็นผู้หญิง
ค่ะ
ผมยาว อายุเยอะๆหน่อยอายุเยอะหน่อยเนาะ
ค่ะ
ประมาณกลางวัยกลางคนนะครับประมาณวัยกลางคน
อืม บ่แม่นเจ้าแม่ ผมยาวจากอุดรบ่ค่ะพี่นิวห้องเช่าน่ะนะ
เออเนาะแต่ว่า
ห้องพักที่ว่ามันเป็นทางไปวัดน่ะค่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ เออแต่นี่พี่ไม่เคยเจอแกเลยนะเป็นครั้งแรกที่เคยเจอเออเพิ่งเคยเห็น
อ๋อค่ะ
นะครับก็ผมยาวพอสมควรปะปะปะบ่าปะบ่าเลยนะครับผมแล้วก็อายุนี่ประมาณวัยกลางคนประมาณสี่สิบถึงห้าสิบในความฝันนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในความฝันที่เห็นนะเขาถูกเขาถูกฆ่าเขาถูกเสียชีวิตเขาถูกจัดการจนเสียชีวิตเออเขาถูกทำร้าย
อืม ถูกทำลาย
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเออในความฝันนะครับแล้วก็ได้ยินอีกสองคนพูดกัน
ค่ะ
ได้ยินพูดกันเสียงเข้ามาเขาเขาพูดกันว่าเอคนที่เสียชีวิตเนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดปี ในความฝันนะนะครับ
อืม เขา เขาคุยกันจั่งซี้บ่ค่ะ
ใช่เขาคุยกัน
เห็นหน้าเขาไหมคะ สองคนนั้น
ไม่เห็นแต่เห็นหน้าคนเสียชีวิต
อ๋อ ได้ยินแต่เสียงบ่
ใช่แต่รู้ด้วยว่าเขาเสียชีวิตเพราะว่านอนจมกองเลือดเลย
ค่ะ อืม เป็นตาย้านเนาะ
เลือดท่วมเลย เออเลือดท่วมเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นอนจมกองเลือดเลยก็ใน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 ความรู้สึกฝันมันเหมือนจริงเนาะด้วยความที่ว่าเราฝันแล้วเราจำได้เนี่ยมันเหมือนจริงมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะเออก็เอออุ้ยสงสารเขาจังเลยว่ะเราอยากจะไปช่วยเขาเนาะแต่ว่าก็อย่างว่านะในฝันนะครับฝันว่าอยากจะไปช่วยก็เลยตื่นแค่นั้นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะก่อนที่ว่าจะวิ่งเข้าไปช่วยหรือว่าคิดว่าคิดที่ว่าจะเข้าไปช่วยเขาน่ะได้ยินเขาพูดกัน
อืม
ว่าคนเสียชีวิตอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ผู้หญิงเออนั่นแหละผมยาวก็เป็นผู้หญิงนั่นแหละ
ค่ะ อ๋อ แต่ว่าหั้น อายุเพิ่นนี่ห้าสิบเอ็ดปี
เขาว่ากันอย่างนั้นในความฝัน
อืม บ่แน่ก็สิเป็นตัวนี้บ่จักเนาะ มาบอกตรงตรงนะค่ะ
นะครับแต่ว่าก็คาดการณ์จากอายุที่แอดมินเห็นเพื่อนในความฝันก็จะอายุประมาณนี้แหละอายุราวๆนี้แหละ
อืม ค่ะ
อืมนะครับ ก็เลยว่าป้ามันจะมาห้าหนึ่งว่างวดนี้
อืมฝันดีเนาะหลังจากได้เลขปู่มาเนาะค่ะเนาะ
นะครับ หลังจากได้เลขปู่มาฝันดีไม่ได้ไม่ได้เอามานอนทับหรือว่ามาเสี่ยงหรือว่ามาอะไรก็นอนปกตินั่นแหละครับท่านผู้ชมเนาะตกเย็นมามันก็ฝัน
ค่ะ แต่ว่า แต่ว่าปู่ส่งมาให้แล้วอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับปู่ส่งมาให้แล้วเอาเลยเนาะเอาเลยนะครับ
อืม หลายโตบ่ค่ะงวดนี้
งวดนี้มีสามตัว
อ๋อค่ะบ่หลายเนาะถือว่าบ่หลาย
ก็มีสามตัวแล้วแต่ท่านจะส่งมาเนาะนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าโค้งสุดท้ายจะมีเพิ่มหรือเปล่าแต่งวดก่อนเนี่ยเจ็ดแปดงวดก่อนก็แปดแปดแค่นั้น
ค่ะ แต่ ค่ะ อืมแปลว่าเลขสามตัวเพิ่นนี่ตัดนำเนาะ
เออเลขสามตัวตัดด้วย
ค่ะ
แต่งวดก่อนแปดแปดไม่ต้องตัด
ได้ได้สองตัวดีกว่าไม่ได้เนาะค่ะเนาะ
ตรงๆเลย อืมได้สองตัวดีกว่าไม่ได้แต่ของแต่ของปู่ท่านน่ะเคยเข้าสามตัวนะเคยได้ยินเขาพูดมาว่ามันเข้าสามตัว
อืม ค่ะ
อ่าบางทีท่านให้สามตัวมาออกสามตัวเป๊ะบางทีท่านให้สองตัวมาออกสองตัวเป๊ะอย่างนี้นะครับเม็ดเดียวออกเม็ดเดียวออกตลอดเลยแต่งวดนี้ท่านให้มาสาม
อืม ค่ะ ค่ะ
สามตัว
อืม
สองตัวสองตัวสองหางหนึ่งตัวสามตัวหนึ่งหางนะครับเลขสามตัวมีเจ็ดแปดศูนย์นะครับ
อ้อ ค่ะสามตัวเจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์
ตัดนำเนาะ
ตัดด้วยนะครับ
ตัดก็บ่หลายตัวหนึ่งเนาะ
เออทำไม
เจ็ดแปดก็ตัวเก่า
ทำไมเพื่อนให้ตัวเดิมมาเนาะเจ็ดแปดเอาด้วยนะครับท่านผู้ชมเอาด้วยจริงๆ
เพื่อมาตัวเก่าเนาะ
เออมันเคยออกเลขตัวเดิมมาแล้วนะครับ
อืม
เจ็ดแปด
แปดศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์ถ้าตัด
ครับ
นะคะ
หรือสมมติถ้าท่านผู้ชมว่าเลขเจ็ดแปดมันออกไปแล้วมันไม่ออกอีกหรอกก็ไม่ต้องเอาก็ได้แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเออ
แล้วแต่เนาะแล้วแต่สิใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เออแล้วแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ
ค่ะ อืมแล้วสองตัวล่ะคะพี่นิว
สองตัวมีสี่สามกับห้าเจ็ด
สี่สามกับห้าเจ็ด
ใช่
งามอยู่เด้เลขเพิ่นเนาะ
สี่สามกับห้าเจ็ดนะครับ
ค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นล่าง
ค่ะแต่ว่า
คิดว่าน่าจะเป็นล่างแต่ว่าสี่สามกับห้าเจ็ดมีเปอร์เซ็นต์ไปออกบนนะครับเพราะว่าเพื่อนไม่ได้กำชับมานะเพื่อนไม่ได้บอกนะว่าล่างนะบนนะ
อืม เป็น
เหมือนงวดก่อนเพื่อนให้แปดแปดมันไปออกบนงวดที่ผ่านมาเจ็ดแปดมันมาออกล่างอย่างนี้
เหมือนปู่ให้มาแล้วแต่ว่าผู้รับนี่จะไปพิจารณาใช่ไหม่คะ
ใช ใช่นะครับผมเพื่อนไม่ได้เพื่อนไม่ได้ทำสูตรคำนวณนะครับท่านผู้ชมที่ว่าจะได้แบบกำหนดได้ล่างเป็นล่างบนเป็นบนอย่างนี้นะครับผมก็คือว่าปู่ท่านให้มาอย่างนี้ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเองนะครับเพราะว่าเลขเลขภูมิหรือว่าเลขฝันหรือว่าเลขที่ไปขอตามสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี่ก็คือว่ามันมีเป็นมีมันมีเปอร์เซ็นต์ไปได้ทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างนะครับยังไงก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะครับเดี๋ยวย้ำอีกรอบเนาะสำหรับตัวเลขนะครับสามตัวมีเจ็ดแปดศูนย์นะครับสองตัวมีสี่สามกับห้าเจ็ด
อืม ค่ะ ค่ะ สี่สามกับห้าเจ็ด
ครับ
แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งก็เป็นความฝันพี่นิวเนาะ
ใช่ความฝันห้าห้าหนึ่งตัวเดียวนะครับห้าหนึ่งเออ
ค่ะ
ห้าหนึ่งกับห้าเจ็ดก็ตัวเดียวกันเด้
อืม หนึ่งกับเจ็ดเนาะ
เออตรงเลขอาจารย์อยู่
ค่ะ
เลขความฝันแอดมินห้าห้าหนึ่งเลขความฝันอาจารย์ห้าเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกัน
ค่ะ สอดคล้องกันอยู่เนาะ
เออสอดคล้องกันอยู่เออตรงกันอยู่
ค่ะ
เนาะนะครับก็ถือว่าห้าหนึ่งเลขแอดมินเป็นตัวกันกันแล้วกัน
ค่ะ
<laughs> เป็นตัวกันของเลขอาจารย์เนาะเออ
ลอง อั่น เอาไปนอนเสี่ยงเบิ่งเนาะ หรือว่าท่านผู้ชมเอาไปนอนเสี่ยงทับเบิ่ง เทื่อฝันดีเนาะค่ะเนาะ
เออนี่นี่แอดมินว่าจะลองเอาไปลองเสี่ยงอยู่เอาไปนอนทับดูลองเสี่ยงดูว่ามันจะเป็นยังไงว่าเออว่าจะฝันดีไหมแต่ว่าได้เลขมาวันแรกนี้ยังไม่ทันได้เสี่ยงหรือว่าได้ทับเลยฝันเลย
จะฝันดีไหม อืม แต่ว่าก็ มันฝันคือว่าประมาณแนวทางเราสิเข้าแล้วเดะเนาะ
เออแต่ว่ามันฝันในลักษณะนี้เขาว่าเลขอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แอดมินก็ไปถามอาจารย์มาหลายท่านอยู่เขาบอกว่าแนวทางอาจจะถูกแล้วนะครับเพราะว่าฝันเกี่ยวกับคนเสียชีวิตเขาบอกว่าอยู่แล้วอย่างนี้ฝันเห็นคนตายอยู่แล้วนะครับผมเลขมันอยู่แล้วเลขที่ได้มาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ หรือบ่ก็มีศูนย์เดะข้อยว่า
เออ
ศูนย์บ่ฮึ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด อาจารย์นี่
เอออาจจะมีศูนย์หรือไม่ก็เลขอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละมันติดตรงที่ว่าเขามาบอกว่าอายุห้าเอ็ดนี่ห้าหนึ่งนี่แหละ หรือไม่ก็ห้าหนึ่งนี่อยู่แล้วหรือไม่ก็ออกห้าหนึ่งนี่แหละเนาะเพราะว่าอาจารย์ให้มาห้าเจ็ดเด้
อืม ค่ะ
เออความฝันได้เลขห้าหนึ่งมันอาจจะเป็นอาจจะไม่เป็นห้าเจ็ดของอาจารย์อาจจะเป็นห้าหนึ่งก็ได้
ค่ะ
เนาะ
แล้วปู่จะมีโค้งสุดท้ายไหมคะ
ต้องรอดูนะครับท่านผู้ชมรอติดตาม
อืม
กดรอกดติดตามเอาไว้โค้งสุดท้ายพิมพ์รอเอาไว้เลยถ้ามีเดี๋ยวเอ็ดมินจะลงให้นะครับงวดก่อนนี่คอมเมนต์กันมาเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ แม่นอยู่เนาะ
อืม
เรา เราบ่ได้ลงคลิปซ้ำเนาะ เพราะว่าใกล้ใกล้มื้อผู้นั้นผู้นี้ก็เพิ่มเลข เราก็ลงบ่ทันเนาะ
อืม นั่นแหละครับผมมันไม่ทันนะครับมันหลายอาจารย์เนาะใกล้ๆวันเลขออกนะครับท่านผู้ชม
อืม เทิงเทิงปู่ว่าบ่มีเพิ่มเนาะงวดมื้อนั้น
ใช่ปู่ท่านให้มาแคนๆเลยต้องรอดูอีกนะครับผมเพราะว่าถ้าคนตามเยอะนี่ปู่ท่านอาจจะขอเพิ่มอีกเพราะว่าดวงคนมันหลายคนเนาะนะครับยิ่งตามเยอะมันมีเปอร์เซ็นต์หลุดเยอะนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะครับก็เอาเอาตัวนี้ไปก่อน
เพราะว่า คนกดรอกดติดตามหลายเลยงวดนี้นะคะ
ครับ
งวดเมื่อกี้นี่เขา เขาเบิ่งซื่อๆ บางท่านก็เห็น
ใช่
แล้วก็บ่มัก มันบ่งาม
แต่มีแต่มีคนถูกด้วยอยู่
โอ้ ค่ะ
วันที่แอดมินปล่อยเลขนะครับมันไปออกต่างประเทศสามตัวโต๊ด
อืม
มันออกอะไรนะ
เจ็ด อะไรนี่แหละ เจ็ดแปดสอง นี่แหละ มันออกสามตัวเลย
เออเจ็ดแปดสองอะไรนี่แหละมันออกสามตัวโต๊ดเลย
ค่ะมื้อเราลงคลิปเลยเนาะ
เออสองแปดเจ็ดหรือว่าเจ็ดสองแปดอะไรนี่แหละมันออกสามตัวโต๊ดเลยออกต่างประเทศ
ค่ะ คุณพ่อบ่
เออ
เลาโทรมามื้อเช้านี้เนาะ
เออมี เอฟซี โทรมาบอกนะครับมันออกสามตัวเลยหลังจากปล่อยเลขนะครับแล้วก็ยังมาออกรัฐบาลไทยอีกแต่คุณพ่อท่านนั้นท่านไม่ได้ไปซื้อหรือว่าไปเสี่ยงโชคอะไรเราก็คิดว่าท่านคิดว่าออกต่างประเทศแล้วแล้วมันไม่ออกเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าศูนย์เก้าก็ มันบ่แน่เนาะซุมื้อนี้เนาะ ศูนย์เก้ามันก็ออกต่างประเทศ ไปแล้วเดะ ทั้งศูนย์เก้าทั้งแปดเจ็ด
อืม
มันก็ยังเพิ่นก็ยังมาไทยอยู่เนาะ
อืม เอ้าขนาดออกหกสามแล้วยังออกสามหก ขนาดออกศูนย์หกแล้วยังมันยังศูนย์เก้าอ่ะแล้วมัน
อืม
แปดเจ็ดแล้วมันจะเจ็ดแปดอีกไม่ได้เหรอใช่ไหม
ค่ะ
ไม่รู้ว่าท่านให้มาอย่างนี้แอดแอดมินตามตีตามเลขที่ท่านให้มานะครับมันอาจจะเจ็ดแปดก็ได้เออใช่ไหมล่ะมันอาจจะเปลี่ยนไปอยู่บนหรือไม่ก็อาจจะแปดเจ็ดอยู่ล่างแล้วก็เจ็ดแปดอยู่ล่างอีกงวดหน้าออกแต่เดิมนี่นะเออสลับกันเออแปดเจ็ดแล้วก็มาเจ็ดแปดงวดนี้ก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ก็ ไม่แน่เนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะพี่นิวเนาะ
อืมเป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะจะถูกจะผิดอันนี้แอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยพิจารณาก่อนที่จะลงทุนนะครับก็ตัวนี้เนี่ยที่ให้ไปแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าท่านให้มาอย่างนี้เนาะแต่จะมีเพิ่มหรือเปล่าอันนี้ให้ท่านผู้ชมรอดูโค้งสุดท้ายนะครับยังไม่ทันได้เน้นเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ
ปกติท่านให้มาเม็ดเดียวมันไม่ต้องเน้นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เออท่านให้มาเดียวมันไม่ต้องเน้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมถ้าเทียบกับเลขของอาจารย์หลายๆท่านก็คือว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่
อืม ค่ะ แต่ว่าอย่าลืม อย่าลืมแต่สามตัวเนี่ยแหละค่ะ ตัดนำเนาะ
อืมตัดด้วย
ได้สองตัวดีกว่าไม่ได้เนาะค่ะ
ใช่ได้สองตัวดีกว่า
ไม่ได้เลยอืม
ไม่ได้เลยดีกว่าสุยปืดไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมอืมเดี๋ยวดูรอดูโค้งสุดท้ายถ้ามีเพิ่มเดี๋ยวแอดมินจะลงคลิปให้ดูนะครับผมแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เห็นถ้าไม่มีถ้าไม่มีเลขเพิ่มก็คือว่าไม่ลงนะครับก็ลงรอบเดียวจบนะครับแต่ถ้ามีเพิ่มเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับก็ฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะ
ค่ะ ค่ะผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามเนาะ
เวลาลงคลิปไป
ให้กดติดตามไว้เนาะค่ะ
ใช่ใช่ผมใช่ครับผมก็นี่แหละตามนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูแนวทางเนาะของพระบนเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่นิวมากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่นะคะ พระบนเขานะคะ เจ็ดแปดศูนย์สี่สามห้าเจ็ด นะคะ แล้วก็มีความฝันพี่นิวห้าหนึ่ง หลังจากที่ได้แนวทางตัวเลขมานะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ